แกเป็นปะหน้าเท่าไหร่สียังไงก็ไม่เข้ากับตัวเองสักทีรู้งี้ทำนานละแกเขาจะพาทุกคนแต่งหน้าและเลือกสี personal color ค่ะ
แต่ง เลือก ก็ ที แก แต่ง ตาม
เอางี้เป็นวิธีเลือกพื้นคือดูสีจากเส้นเลือดค่ะ
นี่ ค่ะ วิธี
เช็คก็คือสีเส้นเลือดของแกสีม่วงหรือสีน้ำเงิน
ถ้าสี เป็น ก็จะ
ประเมินได้ว่าผิวแกเป็นคน
ผิว
cool tone ออกไปในโทนชมพู
หรือออก แต่
ถ้าแกมีสีน้ำเงินหรือสีเขียวผิวแกจะเป็นผิวโทนธรรมชาติโทนกลางๆ
ผิว เป็นผิว แต่
ถ้าเส้นเลือดข้อมือเป็นสีเขียวหรือเขียวขี้ม้าประเมินได้ว่าแกเป็น
ที่ ประ
warm tone ผิวออกเหลืองซึ่งคนไทยจะมีผิวโทนนี้เยอะมาก
เป็นโทน ซึ่ง ซึ่ง
เขาเป็น warm tone เป็น
ก็
soft autumn สามารถไปเช็คละเอียดๆได้อีกทีนะลุควันนี้ก็จะแต่งเป็น
ทำ สำหรับ ก็
everyday look จะบำรุงเซรั่มและมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้นและทุกลุคก็ต้องอย่าลืมลงกันแดดนะแก
เขาจะ และ และ รอทุก
อย่างเซ็ตตัวและแห้งงานผิวแบบเขาจะใช้เป็นแป้งข้าวออร์แกนิกป้ายยาสำหรับมือใหม่หัดแต่งเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายไม่หนักผิวเหมือนรองพื้น
วันนี้ เขาจะใช้ คือ อะ
แต่ปกปิดดีเหมือนรองพื้นเว้ยแกอันนี้คือคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้เกลี่ยโคตรง่ายแกดูดิ
อัน เกีย
อันนี้คือแปรงที่แถมไปเกลี่ยง่ายมากลงรองพื้นเสร็จก็จะมาลงคอนซีลเลอร์วันนี้จะใช้สีที่มันโทนสว่างกว่าผิวเพื่อเพิ่มมิติของใบหน้าเว้ยงานผิวมันกริบอยู่แล้วอะคอนซีลเลอร์แบบสีสว่างนิดนึงหน้าก็จะดูพุ่งเลยนี่คือเป็น
ต่อมา คอนซีลเลอร์ คืองาน เติม อัน
trick สำหรับ everyday look เลยนะก็ใช้ฟองน้ำในการกดๆไปที่เดิมปาดไปปาดมานะ
เสร็จแล้วแก ห้าม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคราบเว้ยแกเห็นเริ่มเห็นมิติคือมันจะมีความพุ่งเหมือนเราใช้ไฮไลท์แล้วก็
เนี่ย คือปะ เสร็จ
setting spray ล็อกทุกอย่างให้มันแน่นต่อมาก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นของตัวคิวเพชตัวนี้คือใช้ดีมากเว้ยแป้งในการกดกด
ต่อ ใช้
tap tap ไปแบบนี้นะจะเซตให้ทุกอย่างแบบล็อกลงตัวมาก
มัน
อ่ะแล้วก็อย่าลืมลงคอด้วยนะ ไม่งั้นหน้าจะดูแบบแปลกๆลอยๆ
พอ
แกเกลี่ยเสร็จแล้วใช่ป่ะแกก็ใช้หลังมือในการเช็คว่ามีตรงไหนเหนียวไหม ต่อมา personal color ของคน warm tone จะออกไปในโทนแบบสีร้อนโทนส้ม
มันก็ โท
โทนน้ำตาลเขาเป็น
ส่วนตา
soft autumn แล้วก็ warm tone ก็จะใช้แบบออกโทนตุ่นๆไปด้วยเลยเขาจะใช้
เขาจะ
brush ในการเกลี่ยที่กลางแก้มก่อนเพื่อดูโครงหน้าของเราจะเป็น
เพื่อ อันนี้จะ
trick ในการปัดแก้มหน้าเด็กไว้แก ต่อมางานตาก็จะใช้แปรงหัวแบนๆแบบนี้ ปัดสีพื้นของอายแชโดว์ก่อนนะ เขาใช้สี blush อันเมื่อกี้แหละมาลงเป็นสีก็ปัดเชื่อมตาด้านล่างกับแก้มให้มันแบบอยู่แล้วก็ใช้แปรงหัวพุ่มแบบนี้จุ่มสีส้มมา
แล้วก็พื้น แล้วก็ อีก
blend ให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้เลย
ไล่
จากหางไปหัวจากล่างขึ้นบนก็ค่อยๆเกลี่ยให้มันฟุ้งๆเว้ย
แล้วแก
เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นแปรงหัวเล็กๆ มา blend บริเวณใต้ตาล่างใช้สีเดิมเลยนะ
คือ
blend จากหางไปหัวแล้วก็
แล้ว
top ด้วยสีชมพูที่ปัดแก้มนั่นแหละ
ใช้
แปรงเปล่าๆนะ มา blend ทุกอย่างให้มันฟุ้งๆ
สี
นัวๆตาสีแก้มไปในทิศทางเดียวกันมันจะละมุนต่อมาแกก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าสำหรับ everyday look เขาจะใช้มาสคาร่าสีน้ำตาล
ต่อเว้ย เลย
แกเขาชอบมากใช้ทีไรแล้วแบบเออหน้าดูหวานดูละมุนอะจริงแกควรมีติดบ้านไว้เลยเวลาปัดขนตาล่างแกก็ยกกระจกสูงๆมันจะทำให้แกปัดง่ายขึ้นอายไลเนอร์วันนี้ก็จะใช้สีน้ำตาลเช่นเดียวกันมันจะทำให้ดูแบบตาไม่แข็งไม่ดุจนเกินไป
เอา เว้ย มัน
เพราะว่า everyday look อะเนาะมันแบบเน้นใสๆเบาๆ ก็จะวาดจากหางตาก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆไล่ไปที่หัวตา
พอ แล้ว
เสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เลยเว้ยแกดูดิ เติมไฝตรงกลางแก้มนิด trick นี้สำหรับคนหน้าใหญ่อยากให้หน้าดูมาต่อกันที่มาสคาร่าคิ้วคือช่วงนี้ตั้งแต่มีมาสคาร่ามันทำให้เราแบบเขียนคิ้วได้ง่ายแล้วก็ไวมากขึ้นเว้ยปัดตั้งตั้งอยากได้ทรงเพิ่มก็เขียนต่อด้วยดินสอเขียนคิ้วมาทาลิปกันเลยใช้ลิปสีหนึ่หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่ง เล็ก จ้ะ คิว ปัด ให้ เขา
ของเคส Lip Monster
ติด
ใจสีนี้สุดๆแกดู complete look แบบนัว
ดิ
เพิ่มสันจมูกคมๆ ด้วยการ contour อีกนิดไล่จากระหว่างคิ้วแล้วก็ค่อยมาไล่ต่อที่ปลายสันจมูก
หนึ่ง คิว
เติมไฮไลท์ที่ปลายและสัน trick นี้จะทำให้จมูกแกดูเป็นทรงแบบหยดน้ำก็ไฮไลท์โหนกแก้มแล้วก็ใต้ท้องคิ้วเป็นตัว
แล้วก็
C Setting spray ล็อกทุกอย่างเป็นอันจบ
เซต
ลุคสำหรับสาว warm และ soft autumn
โทน มีความแบบ
อบอุ่น นวลนัวนุดนูแกเรื่อง
แก
personal color อะอย่าไปซีเรียสมากเว้ยใช้สีไหนโทนไหนแต่งออกมาแล้วมั่นใจอะก็แต่งเลยเว้ยไม่ต้องแคร์
ถ้าเราใช้ แก
เอาเป็นว่าลุคนี้พวกแกให้กี่คะแนนดี
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์
ฝากคอมเมนต์กดไลค์ติดตามไว้เลยนะช่องฉันทำมาให้สำหรับมือใหม่หัดสวยไปด้วยกัน
นะ แต่ง
บาย